344นี่เสียงเขาแบบไม่ลั่นเลยนะเบาๆ โอ้โหโดดโดด สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้นะเรามาอยู่กันที่อู่พิยุทธนะครับ อู่ช่างยุธหนองโพ นี่ฮะมาชมกับ Hino Series นะฮะ Victor FM1A เทรลเลอร์สิบล้อสวยทรงกระบะมีเนียมทรงภาคกลางทรงนิยมเลย กระบะจากหน้าต่อเองนะ ของอู่พอเจริญนะครับ พอเจริญพัฒนา พอเจริญอู่ คุณไพโรจน์นะครับ คุณไพโรจน์เสียเบนซ์ พอเจริญคันนี้นี่ทำสวยงามเลย สัมภาษณ์พี่ช่างกันดีกว่าสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
คันนี้เขาเอามาทำอะไรบ้างพี่คันนี้
แต่งหัว
ตกแต่งหัว
หม้อลมแล้วก็มาทำท่อ
เรื่องถังลม
ก็มาเซตเดียวกันหมดนะครับ
อ๋อ
มันก็ต้องมาจบอยู่ที่นี่แหละ
คือแบบบอกเขาบอกพี่ว่าอยากได้อะไรก็พี่จัดให้หมดเลยโอ้ก็รับครบเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ แนวร่องครับ เงาเงาของเงาประมาณนี้ ล้อครับ นี่ โอเค เริ่มจุดไหนก่อนดีแต่ที่รู้คันนี้เงามากครับ โดยเฉพาะตรงกระบะนี่แค่กระบะก็ไม่เหมือนใครแล้วอะ เนี่ย เอาเลสมาหุ้มเลยอะสุดจัดเลย อันนี้ไฟท้ายของ PCY ใช่ไหมพี่ โหนี่สีติดไหมเนี่ย พอเจริญพัฒนานะครับ พอเจริญนี่เผื่อใครไม่รู้จักนะก็จะเป็นอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ รถปั่นนานะอยู่แถวไทรน้อยนนทบุรีนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็งานช่างเดย์ฝากครอบซิ่ง ดาว จัดเต็มเลยคันนี้นะ เลี่ยมเหล็กเงาๆสวยงามมากครับ บันได3ขั้นนะครับ บันได3ขั้นเลย ซึ่งถ้าเดิมมานี่จะเป็นประมาณ2ขั้นนะครับ2ขั้น อันนี้นี่ ตีเป็น3ขั้นให้เลย3ขั้นแล้วก็เบ้าบันไดเลส กันชนยื่นครับ ด้านซ้ายอันนี้ก็นี่ฮะ แผ่นปิดโชว์น่อง อ๋อนี่กระจกไฟฟ้าเนาะ อ่ะ อันนี้ก็กระบะนะครับตัวกระบะนี่ก็เป็นกระบะสแตนเลสนะครับ ซึ่งอันนี้นี่เขาก็เอาเลส น่าจะเป็นเลส304เงานะครับ เงาเนี้ย เอามาหุ้มเลย ก็ถือว่า แปลกกันแหละโดดจากคันอื่นเลยแหละ ปกติก็ไม่ค่อยมีใครที่จะแบบทำแบบนี้นะครับ พอหุ้มอย่างนี้มันดู แปลกจริงนะ สวยเลยมันดูแบบเงางามทั้งคันเลย ซุ้มล้อสแตนเลสนะครับ ยิงน็อตด้วย บางฝุ่นนี่ก็ พอเจริญพัฒนา บางฝุ่น บางฝุ่นเพ้น ลายนี่ บันไดนี่ก็เป็นกระบอกคู่นะครับ กระบอกแยกซ้ายขวา ไฟท้ายนี่ก็งาน PCY ผืนกระบะประมาณนี้สแตนเลสนะครับแล้วก็มีเกาะกันตกเกาะอันนี้นี่มีประโยชน์มากนะ เวลาแบบ สาดโค้งแรงหรือว่าแบบ รถแบบเอียงๆอย่างเงี้ยสมมติรถแบบ ล้อจมไปข้างหนึ่งนะฮะ ล้อจมไปข้างแล้วแบบรถจะเอียงไง บางทีรถอะมันจะแบบไหล ติดเกาะเนี่ยมันก็แบบ ช่วยได้โคครับรถจะไม่ตก อันนี้นี่ก็เป็นยางรองแท็กนะครับ ทีแรกนู้นนี่ยางตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะเพิ่งมีตอนหลังเปล่าไม่มั่นใจนะครับซึ่งทีแรกนี่จะเป็นพื้นไม้ไง ยุคแรกก็จะเป็นพื้นไม้นะครับไม้รองตอนหลังนี้ก็เป็น แผ่นยางนี้ละยางเขาหนานะ แผ่นยางหนาเลย โอ้โหนี่ก็หุ้มเลสนะ เลี่ยมเลส เกาะกันตกยังติดเลสเงาเลย แน่นอนจริง ถังลมครับนี่ฮะถังลมจากช่างเล็กบางแพนะ นี่ฮะโอ้โหสี่ถังชุดเทพ ชุดท็อปของร้านช่างเล็กเลยนะครับ ถังลมตัวท็อปเลยนะ สี่ถังเรียง แบบใหม่เพิ่งมาใหม่ครับไม่นานมานี้ แบบใหม่ล่าสุดเลยท่อไอเสียก็ช่างติ๊กเฮดเดอร์นะ พร้อมหม้อพักด้วยครับสแตนเลสประมาณ4 นิ้วครึ่งได้ ก็ประมาณ4 นิ้วบอกว่า เนี่ยเอ๊ะเหมือนจะเป็น4 นิ้วครึ่งหรือเปล่า นี่นะฮะ แหมมันเข้ากับท่อเหมือนกันนะ ท่อนี่ก็ ออกสีแดงนะพวกแบบจุด รอยตรงรอยต่ออย่างนี้ ตัวขาจับถังลมก็สีแดงเหมือนกัน แหมมันสวยงามดีจริงๆล้อครับนี่ฮะล้อชุบโครเมียม แล้วก็มากับครอบดุม ช่างเดฝากครอบ วิกเตอร์นี่มาจากโรงงานก็จะเป็น10น็อตนะครับ10น็อตเบรกแห้ง เครื่องยนต์ A09C 344แรงม้าครับ 8,866 ซีซี 344แรงม้า Hino A09C มากับเกียร์ M009 ครับ เป็นเกียร์ดีด low high อย่างนี้คล้ายๆกับอีตันนะ แต่จะเป็นรหัสของฮีโน่เองก็คือจะเป็นรุ่น M009 เกียร์8 speed ครับ1 ถึง 4เป็นห้อง low 5 ถึง 8เป็นห้อง high นะครับ ประมาณนี้ สามคันนี้ก็ขึ้นง่ายนะ กันชนนะครับ พิยุทธอยู่นี่พิยุทธ พี่กันชนนี่มันเป็นกันชนสร้างใหม่หรือว่าเป็นกันชนแบบใช้โครงสร้างเดิมพี่
สร้างใหม่หมดเลย
โครงสร้างใหม่หมดเลยคือรูปใหม่หมดมันเป็นเลสหมดเลยพี่ มันเป็นเลสหมดปะ
เหล็กไม่มันเป็นเหล็กชุบ
อ๋อเป็นเหล็กชุบ
กันชนเดิมมัน นี่บันไดมันก็เป็นแค่สองขั้นนี่แปลงหมดเลย
สามขั้นเลย
แปลงเหมือนคันที่แล้วเนี่ย มันรุ่นเดียวกันนะ
สามขั้นนี่มองขึ้นง่ายสามขั้นขึ้นแบบ
ขึ้นง่าย
ใช่
แต่ว่ารถดำ ที่ว่า FM มันจะทำสองขั้นไง
โอ้ ถ้าตัว
มันทำให้รถชนมันสูง
แบบรถล่องพี่แบบตัวเพลาเดียวมันเดินมากี่ขั้นสามขั้นอ๋อสาม
สาม ถ้าเป็น FL อ่ะสามขั้นหมด
โอ้
ถ้าเป็น3 4นะถ้าเป็น26ก็สองขั้น
โอ้ สวัสดีครับ คันนี้นี่มาเคลมสีชมพู เสียงก็ได้ยินไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับเสียงก็ตามธรรมชาติตัวนี้คือเสียงเขาจะแบบไม่ลั่นนะครับ เสียงเขาก็จะเงียบนะ ไม่ลั่นไม่ลั่น อารมณ์เสียงเขานี่มันจะแบบ คล้ายๆแบบ E13 ป่ะ E13 เสียงเขาก็ไม่ลั่นเท่าไหร่นะ E13 เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นพวกJ08E หรือว่าจะเป็น P11 เนี่ยเสียงเขาลั่นจริงพวกนั้น เสียงแบบคำรามมาเลย ตัวนี้เสียงเขาจะเงียบ เดี๋ยว ถ่ายปกก่อน น้องใหม่พอเจริญพัฒนานะครับ สวยงามดีจริงๆ โอเคประมาณนี้ฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปพาชม วิคเตอร์ 344 เทรลเลอร์บรรทุกรถเกี่ยวรถตีนาของอู่พอเจริญพัฒนานะครับคันนี้ก็เป็นของรถอู่เลย นี่ฮะ สนใจก็ตามนี้เลย คันนี้ก็ช่างยุทธรับงานตกแต่งนะ อันนี้เรื่องกระบะนี่น่าจะ ทางอู่พอเจริญเขาน่าจะต่อมาเองนะ เป็นกระบะเลดเลยกระบะเลด พื้นเลดโครงสร้างเป็นเลดแต่ว่าตัวกระดูกนี่ก็เป็นเหล็กนะครับ โอเค ประมาณนี้ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปโอช่างดอนต่อ